หนังยี่ห้อวินดีเซลรับประกันความมันได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ เชื่อว่าคอหนังแอคชั่นร้อยทั้งร้อยก็ต้องตีตั๋วเข้าไปดูหนังของพี่แก ส่วนไอ้เรื่องสนุกหรือไม่สนุกค่อยมาว่ากันทีหลัง แต่ด้วยความที่ชื่อของวินดีเซลจะถูกทำให้นึกถึงแต่หนังตระกูลฟาสเป็นอันดับแรก ภาพลักษณ์ของเฮียวินก็เลยเหมือนถูกจองจำให้อยู่กับบทบาทโดมินิกโทเรโตไปตลอดชีวิต ที่ถึงแม้พี่แกจะหันไปเล่นหนังเรื่องอื่น คนก็จะนึกถึงแต่โดมินิกโทเรโตเหมือนกับแดเนียลเรดคลิฟไปเล่นหนังเรื่องอื่น แต่คนก็นึกถึงแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ รวมไปถึงนักแสดงจากจักรวาลมาเวลทั้งหลาย ที่ถูกจดจำแต่ในบทบาทเดิมๆ จนคนดูไม่อินกับบทอื่นๆ ส่วนการมาของ Bloodshot หนังที่วินดีเซลแกหวังที่จะให้มันเป็นการปูทาง สู่จักรวาลซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มใหม่ของค่ายวาเลียนคอมิกส์ หนังจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ก็ต้องมาคอยลุ้นกันครับ แต่ด้วยทุนสร้างของหนังที่ใช้ไปเพียงแค่ 45 ล้านดอลลาร์ หนังอาจจะพอมีโอกาสได้ไปต่อก็ได้ครับ Bloodshot จักรกลเลือดดุ เล่าเรื่องราวของเรย์ แกลิสัน ทหารผู้เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ แต่เขาได้รับการชุบชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง โดย RST Corporation องค์กรด้านเทคโนโลยี พวกเขาได้ฝังนาไนท์เข้าไปในร่างกายของเรย์ มันได้เพิ่มศักยภาพให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพละกำลัง ความว่องไว การควบคุมเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ และการฟื้นฟูเซลล์ที่เสียหาย พูดง่ายๆก็คือเขาจะไม่ตายอีกครั้ง แต่ทั้งหมดที่เขาได้มานั้น มันต้องแลกมาด้วยกับความทรงจำที่ถูกลบเลือน การถูกควบคุมทั้งร่างกายและจิตใจ และภารกิจที่เขาต้องเสี่ยงตาย เพียงเพื่อผลประโยชน์บางอย่างขององค์กร
You know nothing about men like me.
That is absolutely fantastic.
Bloodshot เป็นหนังที่สร้างจากการ์ตูน comic ของค่าย Valiant Comics คุมงานโดยค่ายยักษ์ใหญ่อย่างโซนี่ที่เคยผลิตหนังฮีโร่ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่าง Spider-Man แล้วก็ Venom Bloodshot กำกับโดยเดฟวิลสันซึ่งเป็นผลงานการกำกับหนังเรื่องแรกของเขา ก่อนหน้านี้เขาเป็นฝ่ายเทคนิคพิเศษให้กับหนังอย่าง Avengers Age of Ultron หนังเขียนบทโดยเจฟบัตโลจาก Kick-Ass ภาค 2 และนำแสดงโดยวินดีเซล ร่วมด้วยกายเพียส แซมฮิลอัน และไอซากอนซาเลส ผมจะขอพูดถึงสิ่งที่ผมชอบก่อนนะครับ ผมชอบพล็อตของหนังนะ คือถ้าดูแค่หน้าหนัง หรือว่าดูแค่ตัวอย่าง อาจจะดูเหมือนกับว่ามันก็คงเป็นแค่หนังแอคชั่นฮีโร่สาย dark ทั่วๆไป แต่เอาเข้าจริงนะครับ ตัวบทมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะ มีลูกเล่นอยู่พอสมควร มันก็เลยทำให้ตัวหนังมีความน่าติดตาม ดูไม่น่าเบื่อ ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันก็แค่หนังฮีโร่ทั่วไป งานสร้างผมว่าโอเคเลยนะครับ ด้วยทุนสร้างแค่ 45 ล้านดอลลาร์ทำออกมาได้เท่านี้ถือว่าดีเกินคาด โดยเฉพาะพวกงาน CG เทคนิคพิเศษต่างๆ อย่างเช่นพวกฉากฟื้นฟูร่างกายของ Bloodshot ถือว่าทำออกมาได้ตื่นตาดีครับ ไม่เสียชื่อผู้กำกับที่อดีตเคยเป็นมือ Visual Effect ให้กับ Avenger ภาค 2 มาก่อน ส่วนฉากแอคชั่นต่างๆ ก็อยู่ในระดับมาตรฐานปกติ มีฉากไฮไลท์ให้ตื่นตาบ้าง แต่ไม่เยอะครับ ฉากที่ว้าวจริงๆ ก็คงเป็นฉากลิฟต์ท้ายๆเรื่อง ซึ่งก็มันเอาการอยู่เหมือนกัน ส่วนทีมนักแสดงก็กลางๆครับ Vin Diesel ก็คือวินดีเซลแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้น การแสดงของพี่แกมันก็คือโดมินิก โทเรโตเวอร์ชันฮีโร่ตายยาก ไม่ได้โดดเด่นเกินกว่าบทอื่นๆของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าเท่ไหม พี่แกก็เท่เหมือนเดิมแหละครับ ส่วนกายเพียส ตัวร้ายของเรื่องถือว่าเอาบทนี้อยู่นะ มีมิติของตัวละครที่ชัดเจนดี แต่ถ้าให้เทียบกับตอนที่ไปเล่นเป็นตัวร้ายใน Iron Man 3 ผมชอบเขาใน Iron Man 3 มากกว่านะ แซมฮิวอันนี่ก็เท่ครับ การแสดงก็โอเคครับ และคนสุดท้ายคือไอซากอนซาเลสนางเอกของเรื่อง สวยเซ็กซี่ ละสายตาไม่ได้เลยครับ ส่วนที่ผมคิดว่ามันน่าจะได้อีกก็คือพวกฉากแอคชั่นวินาศสันตโลในหนัง มันยังใหญ่โตไม่พอครับ ผมว่ามันยังสามารถอัดเข้าไปได้อีกนะ แต่ก็เข้าใจแหละครับว่านี่คือภาคแรกที่เป็นการแนะนำตัวละคร และถ้าเกิดหนังปังขึ้นมาจริงๆ ก็อาจจะได้เห็นความบรรลัยที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็เป็นได้ ซึ่งก็หวังว่าหนังน่าจะทำเงินอย่างน้อยๆสัก 150 ล้านดอลลาร์ทั่วโลก เผื่อจะได้ดูภาคต่อในอนาคต อีกอย่างที่ผมมีติดๆบ้างก็คือตัวของวินดีเซลนั่นแหละครับ คืออย่างที่บอกไปแหละ การแสดงของพี่แกมันวินดีเซลจ๋าแบบจ๋าจัดๆเลยครับ จนรู้สึกถึงความน่าเบื่อกับบุคลิกแบบนี้แล้วครับ อยากได้อะไรที่สดใหม่กว่านี้จากตัวของพี่แกบ้าง ผมเชื่อว่าวินดีเซลมีของนะ แต่ด้วยความที่ได้รับแต่บทบาทแบบนี้ครับ ที่บุคลิกต้องเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่ชอบก็ชอบไปเลยแบบไม่มีข้อกังขาอยู่แล้ว ส่วนผมแอบรู้สึกเบื่อนิดๆครับ แต่โดยภาพรวม Bloodshot มีของดีอยู่ในตัวเยอะครับ หนังดูเอาสนุกก็ได้ ดูเอามันก็ดี หนังอยู่ในมาตรฐานของหนังแอคชั่นฮีโร่สายดุ ทุนสร้างปานกลางที่ดี พอจะเป็นหนังเปิดจักรวาลฮีโร่ของ Valiant Comics ได้อย่างไม่อายใครครับ ขอให้คะแนน Bloodshot ที่ 8 เต็ม 10 แล้วกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
That is absolutely fantastic.